คำเตือนข้างต้น รายการดูอนิเมะแล้วบอกต่อเป็นรายการรีวิวอนิเมะที่อาจจะมีการ spoil อนิเมะบางส่วนหรือการ spoil ฉากอนิเมะเรื่องนั้นหรือฉากอนิเมะตอนนั้น เพราะฉะนั้นผมขอแนะนำก่อนว่าการที่จะมาฟังการรีวิวของผมนั้น แนะนำให้ดูมาก่อนแล้วค่อยมาฟังการรีวิวหรือการความเห็นของผมในการเชิงรีวิวอนิเมะแต่แต่เรื่องครับผมแนะนำก่อนนะว่าก่อนที่จะดูของผมให้ดูก่อนนะครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมนี้ผมชื่อเดอร์ครับผมประสิทธิ์การครับวันนี้ก็กับรายการที่มีชื่อว่าดูอนิเมะแล้วบอกต่อครับ episode ที่ แปดสิบเก้า ครับผมโอเควันนี้กับการรีวิวอนิเมะเรื่องเก่าๆหน่อยนะครับก็คืออนิเมะที่มีชื่อว่า Yuru Camp ครับผมโอเคครับผมเข้าสู่ช่วงเกริ่นนำครับผมในช่วง season winter สองพันสิบแปดเนี่ยต้องเรียกได้ว่ามีอนิเมะที่น่าสนใจนะครับผมแล้วก็หนึ่งในนั้นคืออนิเมะแมว slice of life comedy เรื่อยเปื่อยเนี่ยการตั้งแคมป์เดินตามทางสถานที่เรื่องราวมิตรภาพหลายชื่อว่า Yuru Camp ครับผมโอเคก็เป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งใน season winter สองพันสิบแปดที่เรียกว่าเป็นกระแสมากในเรื่องหนึ่งซึ่งในซีซั่นนั้นถ้าเราพูดกันตรงๆก็คือเป็นซีซั่นที่เรียกได้ว่ามีอนิเมะที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเยอะนะครับผมเช่นตัวของ Yuru Camp ยาลิงอย่างแฟงโซลายูริโมโตอิปาโชแล้วก็อีกหลายเรื่องในซีซั่นนั้นนะครับผมต้องเรียกได้ว่ามีอะไรที่น่าสนใจจริงๆอ่ะ มาก่อนที่เราเข้าสู่เนื้อหาของความคาดหวังเนี่ยซึ่งเรื่องนี้ผมก็ต้องทำเรื่องของความคาดหวังแต่ว่าผมก็ต้องพูดไปก่อนนะผมเพราะว่าเรื่องนี้อันนี้ผมจะพูดในกรณีกับการรีวิวก็คือแบบว่าผมมารีวิวในภาคแรกเพราะในภาคสองที่ฉายในซีซั่น winter สองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยผมได้ดูสามตอนแรกเป็นไงบ้างครับไปแล้วนะครับผมผมเลยต้องมารีวิวอนิเมะเรื่อง Yuru Camp นะผมเพราะว่าผมจะได้ต่อเนื่องกันว่าผมทำสามตอนแรกในภาคสองไปแล้วถ้าผมจะทำรีวิวผมต้องทำรีวิวภาคแรกก่อนแล้วครับภาคสองซึ่งผมว่ามาทำรีวิวเก่าๆหน่อยก็คือในปีสองพันสิบแปดคือเรื่องของ Yuru Camp นะครับผมอันนี้บอกกันนะครับผมโอเคก็ มาเรื่องที่ผมจะพูดก็คือ Yuru Camp เรียกได้ว่ามี ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าตัวของ Yuru Camp ภาคแรกอะมีลิขสิทธิ์แบบซับไทยไหมแต่ถ้าเป็นภาคสองอะ ภาคสองอะจะมีด้วยกันอยู่สองที่ก็คือตัวของ Ani-One และตัวของ Bilibili Thailand ซึ่ง Ani-One นั่นจะเป็นซับอังกฤษนะผมจำไม่ผิดนะส่วน Bilibili Thailand จะเป็นซับไทยก็สามารถไปดูได้ซึ่ง Bilibili Thailand อะไม่ได้ลงภาคแรกนะครับผมฉันก็กลับขอไปด้วยที่ ผมหาไม่เจอว่าตัวของ Yuru Camp ลิขสิทธิ์ทั้งหลายแหละ ทู ไอ ดี เอยวิกเอยยูเลยนะผมหาไม่เจอครับผมว่า Yuru Camp ในภาคแรกอยู่ไหนเพราะฉะนั้นผมก็ต้องแนะนำแบบถูกลิขสิทธิ์แบบซับอังกฤษที่ Crunchyroll Funimation ก็ได้นะแต่ Funimation ผมไม่ชัวร์ผมไม่เช็คก่อนแต่ผมเช็คที่ Crunchyroll Crunchyroll มีทั้งภาคแรกภาคเสริมแล้วภาคสองนะผมซึ่งก็สามารถไปดูได้ที่ Crunchyroll แล้วว่าใครมี Crunchyroll ก็สามารถไปดูได้ที่ซับอังกฤษนะครับผมส่วนซับไทยก็ยอมๆไปดูซับอังกฤษหน่อยเพราะซับไทยตอนนี้ไม่มีลิขสิทธิ์นะมีแค่ภาคสองซึ่งภาคแรกผมหาไม่เจอครับภาคแรกมีข้อมูลเรื่องของลิขสิทธิ์ว่าภาคแรกในซับมีซับไทยหรือมีภาคไทยที่ไหนก็บอกกันด้วยนะครับผมจะได้แบบเออได้หายให้ให้ข้อมูลหรือได้อะไรถูกๆนะครับผมโอเค อ่ะมา ถ้าพูดถึงความคาดหวังนะคือถ้าจำสมัยตอนปีสองพันสิบแปดในความเห็นผมนะตอนปีสองพันสิบแปดอ่ะผมจะไม่ได้สนใจเรื่องนี้อันนี้พูดตรงๆว่าสมัยที่ผม reaction อ่ะเอออันนี้จำได้ว่าสมัยก่อนอ่ะก่อนที่จะมาเข้าสู่ช่วงไอตุลาปีสองพันสิบเก้าอ่ะตัวตอนปีตุลาสองพันสิบเก้าที่ผมไม่ได้ทำรีวิวอะไรแล้วนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ทำ reaction แล้วก็ตอนนั้นประมาณว่าเฮ้ยคือผมอะสนใจในซีซั่น winter อะ ประมาณรู้สึกว่าสองเรื่องใช่ไหมสองเรื่องสามเรื่องจะมี Darling in the Franxx มีตัวของการ Capture Sakura ไอรีการเห็นที่มันเป็นภาคภาคต่อหรือภาคเสริมอะไรเงี้ยนะครับบอกจะได้เป็นภาค reboot ใหม่อ่ะถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นภาคต่อนะผมเคลียร์การเห็นแล้วก็ตัวของ Darling in the Franxx ซึ่งผมก็สนใจสองเรื่องนั้นซึ่งสามเนี่ยผมมาสนใจอีกทีเรื่องของการกระแสการรีวิวหรือการกระแสที่บอกต่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีมากเป็นอะไรที่ดีมาก comedy อะไรต่างที่ดีมากผมเลยมาดูอีกทีซึ่งก็บอกตรงว่าที่ผมมารีวิวหลังเนี่ยผมพูดสารภาพตรงเลยนะ ไอ้ที่เกี่ยวข้องการรีวิวได้คือแบบว่าไอ้ตัว Yuru Camp เนี่ยผมดูไปแล้วทั้งหมดสี่รอบครับ <laughs> ดูเยอะมากเพราะว่าเอาตรงอ่ะไอ้สองรอบแรกอ่ะผมดูเพราะว่าผมเพลินกับเรื่องนี้มากในช่วงปีสองพันสิบแปดกับสองปีสองพันสิบเก้าเว้ยพอสองพันยี่สิบปุ๊บอะผมรู้ว่า Yuru Camp อะมันจะมีภาคสองเว้ยผมเลยมาดูช่วงไอ้ต้นไอ้ช่วงซีซั่น four อีกรอบหนึ่งเพื่อเช็คความชัวร์รอบที่สาม แล้วพอพอรอบที่สี่ผมก็มาดูในช่วงนี้เพราะว่าผมจะรีวิวภาคสองมาแล้วก็เป็นเป็นช่วงที่ผมอะรีวิวอนิเมะในซีซั่น winter หมดแล้วที่เหลือก็แค่ซีรีส์ภาคต่อหรือซีรีส์ที่แบบว่ากำลังจะจบในซีรีส์ใน winter ที่มันโคตรสองซีซั่นที่กำลังจะจบบ้างผมอยากรีวิวภาคต่อเช่นแบบอย่างกรณีเช่น Yuru Camp หรือ Re:Zero อย่างเงี้ยผมอยากรีวิวภาคต่อเพราะว่า ภาคแรกอะผมรีวิวยังไม่ได้รีวิวผมเลยต้องรีวิวก่อนแล้วก็มารีวิวตรงนี้ซึ่งก็ต้องมีคลิปรีวิวในอนาคตแน่สำหรับพวกของตัวของ Re:Zero และ Yuru Camp แต่ว่า Yuru Camp เอาก่อนเพราะว่า Yuru Camp มันเป็นเรื่องที่รีวิวง่ายกว่านะครับผมโอเคก็ตอนนั้นแหละถ้าพูดถึงความคาดหวังนะก็ตอนที่ผมพูดไว้ว่าผมมาคาดหวังขนาดไหนนะผมก็ตอนนั้นแหละส่วนสตูดิโอเรื่องของผู้กำกับคนเขียนบทตั้งแต่ตอนแรกผู้กำกับก็คือโยชิอากิเคียวฮังเคียวงกุครับผมเคียวงกุก็คือตัวของผู้กำกับที่กำกับตัวของ Yuru Camp โดยตรงครับซึ่งไม่มีผลงานกำกับมาก่อนเลยก็คือผลงานเรื่องแรกของเขาคือตัวของ Yuru Camp นะครับผมแล้วก็มี Yuru Camp High Camp แล้วก็ตัวของ Yuru Camp ภาคสองแล้วก็มีเวอร์ชัน movie หรือเวอร์ชันหนังโรงที่อาจจะมีปีหน้าสองพันยี่สิบสองนะผมก็เจอกันแน่ Yuru Camp นะเป็นเรื่องราวของตอนโตระหว่างตัวของเดจิโกะตัวของลินเว้ยโอ้ยส่วนตัวของผู้กำกับนะผมจินทานากะนะผมจินทานากะเขาเรียกได้ว่าเป็นผู้กำกับ Yuru Camp มาโฮโกริเกนโนฟูจิโกชาหรือไอ้ผู้กล้าอานอไอ้จอมานอานอสนะผมตอนนั้นแล้วก็ตัวของเลิฟไลท์ที่เจียซากาสกิแล้วก็ตัวของ Yuru Camp ซีซั่นสองแต่ถ้านับตัวของตั้งแต่ยุค สองพันสิบแปด นะผมผลงานของ Yuru Camp เรียกได้ว่าเป็นผลงานที่ดังที่สุดเขาซึ่งพูดตรงว่าจินทานากะเนี่ยจินทานากะเคยกำกับเคยเป็นคนเขียนบทอะเรื่องอื่นๆมาก่อนแต่ว่าให้ผมพูดถึงเรื่อง ที่ดังก่อนที่จะมาทำตัวของจอมมารหรือตัวของ Love Live นะผมผมจะพูดถึงตัวของ Yuru Camp นั่นแหละครับผมโอเคก็เรื่องของความคาดหวังก็จะมีด้วยกันตรงนี้ครับผมโอเคก็มาพูดถึงความรู้สึกหลังจากรับชมนะ คือในการรีวิวเนี่ยอันนี้ผมต้องพูดก่อนแล้วว่าในการรีวิวเนี่ยผมไม่ได้รีวิวอะไรมันมากเพราะว่า ซีรีส์นี้ให้ผมพูดกันในเชิงรีวิวตรงๆเลยก็คือแบบว่าเรื่องนี้มันไม่ค่อยมีการอะไรพูดเยอะเรามาดูแค่การเสพบรรยากาศหรือการแบบเรื่องราวของการตั้งแคมป์เรื่องราวของการแบบ slice of life comedy อ่ะคือเราไม่ต้องพูดถึงก็ได้ว่าแนว slice of life comedy อ่ะมันต้องมีเรื่องที่น่าสนใจมากไหมไม่ต้องก็ได้สิ่งหนึ่งที่ slice of life หรือแนว comedy ต้องนำเสนอคือเรื่องราวของการเป็นเรื่อยเปื่อยเรื่องราวความ comedy ที่ดีเรื่องราวของแบบว่าเอาง่ายคือ แนว slice of life อ่ะให้ผมพูดถึงเป็นเรื่องที่ดีนะเรื่องนั้นต้องนำเสนอความเป็น slice of life ที่แตกต่างและนำเสนอการกำกับออกมาได้ดีหรือการกำกับมุกอะไรกับการที่ทำได้ดี ซึ่งเรื่อง Yuru Camp ให้เราพูดกันง่ายๆคือมันเป็นเรื่องที่ดีครับเรื่องที่ดีคือเป็นแนว slice of life ที่ดี comedy ที่ดีความชอบของแนว slice of life ของผมคือ Yuru Camp มันเป็นอนิเมะที่เสพบรรยากาศได้ดีมากถ้าคุณได้รู้เรื่องราวของการตั้งแคมป์หรือใครเคยมีประสบการณ์การตั้งแคมป์มาก่อนคุณจะรู้ว่า Yuru Camp อ่ะมันทำให้เรานึกถึงเรื่องราวของการบรรยากาศการตั้งแคมป์หรือการถ่ายรูปวิวสวยๆแล้วแต่ที่เราเรียกว่าใน Yuru Camp อะนำเสนอฉากอะไรแบบนั้นเลยนำเสนอมุมมองการตั้งแคมป์หรือมุมมองบรรยากาศแบบนั้นดีมากซึ่งผมก็ต้องชื่นชมการกำกับหรือชื่นชมการตัวของทีมงานสตูดิโอมากมายที่แบบว่าการกำกับโทนภาพต่างๆที่เรียกว่าทำได้ดีมากซึ่งก็ต้องชื่นชมอย่างหนึ่งก็คือการดำเนินเรื่องของ Yuru Camp ถึงแม้การดำเนินเรื่องของ Yuru Camp จะไม่มีอะไรมากแต่ก็ต้องพูดกันง่ายๆคือเรื่องราวของมันอะนำเสนอได้น่าสนใจถึงแม้จะไม่มีมากซึ่งข้อเสียก็ผมก็พูดกันในเชิงง่ายๆคือแนว slice of life comedy ถ้าใครไม่ชอบแนวแบบนี้อาจจะน่าเบื่อไปเลยนะครับผมเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่มีอะไรเลยคือมันมีแค่เรื่องราวของแบบว่าการเรื่องราวของบุคคลคนคนหนึ่งหรือคนคนหนึ่งมาตั้งแคมป์ในสถานที่ต่างๆคือเราจะอธิบายง่ายๆคือมันเป็นเมคขายของเป็นเมคโปรโมทสถานที่ก็ได้เพราะว่าในเรื่องเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวที่เอามาจากไอ้เรื่องแบบว่าสถานที่มันจะ inspire ไม่ใช่มาจากสถานที่จริงไงก็เลยแบบว่า ถ้าใครไม่ชอบเว็บโปรโมทสถานที่หรือไม่อะไรต่างหรือเว็บแนว slice of life ได้ถ้าใครไม่ชอบแนว slice of life เรื่อยเปื่อย comedy น่ารักหญิงๆมาทำอะไรน่ารักกันอันนี้ก็ผมก็พูดเหมือนกันว่าผมอาจจะไม่ได้แนะนำสำหรับคุณถ้าคุณชอบแนวไม่ใช่ชอบไม่ได้คนที่ชอบแนวนั้นแต่ถ้าเป็นคนที่ชอบดูอะไรแบบนี้หรือดูเรื่องแนวนี้ได้ผมก็บอกว่า Yuru Camp อ่ะอันนี้ก็พูดง่ายๆคือเป็นแนว slice of life comedy ที่ผมแนะนำจริงๆนะผมก็ อ่ะให้ผมพูดง่ายๆก็คือในด้านของการในด้านของแบบว่าก่อนที่จะเข้าสู่ด้านรีวิวผมจะพูดความรู้สึกเราชมก็คือแบบว่า Yuru Camp เป็นซีรีส์ slice of life ที่ดีมากๆอีกเรื่องนึงแล้วก็ผมก็จะนำให้ดูนะครับผมส่วนเรื่องการรีวิวทั้งหลายแหละก็มาฟังหลังจากนี้นะครับผมโอเคก็เข้าสู่ด้านของการรีวิวนะครับโอเคครับผมเข้าสู่ด้านของการรีวิวนะครับผมด้านแรกที่เราจะมารีวิวนั่นคือด้านของ story นะครับผม story เรื่องราวให้ผมพูดกันง่ายๆคือมีเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนนึงหรือทีมงานอะไรต่างๆที่มาตั้งแคมป์แล้วก็ มีเรื่องราวของการแบบความสร้างความสัมพันธ์เรื่องราวของการตั้งแคมป์เรื่องราวของการหาสถานที่เรื่องราวของการหาชีวิตของตัวเองเรื่องราวต่างๆที่เรียกได้ว่ามีความน่าสนใจมีการแบบเรื่องราวการมิตรภาพอะไรต่างๆที่เรียกได้ว่ากำลังจะติดตามในซีรีส์ของ Yuru Camp นะครับสิ่งหนึ่งอ่ะที่ผมบอกตรงเลยว่าสิ่งหนึ่งที่ผมชื่นชอบของซีรีส์ตัวของ Yuru Camp อ่ะคือการเสพบรรยากาศเรื่องนี้อันนี้ผมต้องชื่นชมเรื่องของการกำกับโทนภาพหรืออะไรต่างเพราะว่าพูดกันง่ายๆคือก่อนที่เราเข้าสู่ด้านของอะไรหรือนะ story อ่ะผมพูดง่ายๆคือผมต้องชมด้านของแอนิเมชันอย่างหนึ่งคือการกำกับโทนของสถานที่สวยครับอันนี้ก็ต้องชมจริงๆว่าโอ้โห คือเอาง่ายคือ Yuru Camp อ่ะถามตรงๆเลยนะว่าซีเรื่องนี้ถ้าเราพูดถึงกันว่ามันมีอะไรเรื่องราวอะไรพูดถึงไว้เรื่องราวของ Yuru Camp อ่ะมันมีแค่ว่าเรื่องราวของการแบบการตั้งแคมป์อะไรขนาดนั้นแต่อันนี้ก็ต้องพูดกันง่ายๆคือจุดที่น่าสนใจของตัวของซีรีส์ Yuru Camp อ่ะ มันคือเรื่องราวของการตั้งแคมป์และเรื่องราวของการสร้างมิตรภาพอะไรบางอย่างเว้ยคือ อันเนี้ย อาจจะเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าใครได้มองเห็นในตัวของ Yuru Camp หรือแนว slice of life comedy ตามคือเรื่องราวของสร้างมิตรภาพหรือเรื่องของการเสพบรรยากาศของเรื่องราวของการแบบแนว comedy slice of life อะแนวเรื่อยเปื่อยที่ถ้าเราพูดกันถึงจุดเสียง่ายๆคือเรื่องราวเรื่องนี้มันไม่ค่อยมีอะไรมากหรือเรื่องราวเนี่ยมันจะทำเป็นอนิเมะที่สามารถทำให้คุณชวนง่วงได้ถ้าคุณไม่ได้ชอบเรื่องนี้แต่อันนี้ก็ต้องพูดตรงเลยว่าแนวของ Yuru Camp หรือแนว slice of life เนี่ย เก็บเอาไว้ดูตอนนอนอะจะโอเคมากแต่ผมก็บอกตรงเลยว่าเรื่องเนี้ย Yuru Camp ไม่ควรดูตอนนอนครับเพราะว่ามันทำให้คุณหิว <laughs> อันนี้เอาตรงเลยนะส่วนตัวอันนี้ส่วนตัวละคือตัวของ Yuru Camp อะเป็นอนิเมะที่ทำให้ผมอะมาดูยุคนี้ใช่ไหมยุคเนี้ยเป็นยุคโควิดใช่ไหมแล้วพอมาดูเรื่องนี้ปุ๊บมันทำให้กูอยากไปตั้งแคมป์ <laughs> คือเอาตรงเลยนะคือสารภาพตรงเลยว่าว่าไอ้เหี้ย กูมาดูทำไมเนี่ยกูแบบโอ้โหอยากไปเที่ยวชิบหายเลยคือพอมาดูยุคนี้ปุ๊บเรารู้สึกว่าโอ้โหอยากอยากดูว่าอยากไปเที่ยวจังเลยอยากไปดูที่นั่นจังเลยคืออันนี้ต้องพูดเรื่องราวของการของกระแสตัวของ Yuru Camp ก่อนนะว่ากระแสของตัว Yuru Camp อ่ะมันมีแคมเปญคือในช่วงของปีนั้นเลยคือช่วงปีนั้นอ่ะมันจะมีเรื่องราวของการเดินตามรอย Yuru Camp ซึ่งในตัวของเว็บไซต์ไอไอกีบาตันนี้ผมยกเว็บไซต์ไอกีบาตันนะก็คือต้องขอบคุณไอกีบาตันจริงที่เป็นเดินตามรอย Yuru Camp คือในแคมเปญตอนนั้นมีแคมเปญที่มีชื่อว่าตามรอย Yuru Camp นะครับผมตามรอย Yuru Camp มาผมจำไม่ผิดนะแล้วตัวของไอกีบาตันอ่ะ เขาได้ไปถ่ายเรื่องของการบรรยากาศเรื่องราวของตัวของการตามรอย Yuru Camp ว่ามีเรื่องราวของฉากสถานที่หรือการประกอบซีนอะไรต่างที่มีแบบว่าไอตัวของทีมงานอากิบาตันแบบว่าหยิบช้อนที่มีตัวของไอ เนเดชิโกะตัวของชิโยเซหรืออาร์อีอ่ะไอสับสับช้อนกันนะไม่ซีแบบนั้นนะเขาบอกว่ามีการเรื่องราวบรรยากาศเรื่องราวที่แบบว่าเป็นกระแสที่ทำให้ตัวของคนมากมายมาตั้งแคมป์ตามรอย Yuru Camp มาคือซึ่งก็เป็นกระแสจริงซึ่งก็ต้องชื่นชมตัวของ Yuru Camp ว่าสามารถนำบรรยากาศเรื่องราวของการขายของหรือเรื่องราวการโปรโมทสถานที่เรียกได้ว่าทำได้โอเค ไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นการยัดเยียดอะไรอย่างนั้นในความคิดของผมมาถึงแม้ภาคสองมันจะดูมีอะไรเยียดไว้บ้างนะอันนี้อันนี้อันนี้เปิดปีเปิดภาคสองก่อนว่าภาคสองมันจะรีวิวไปในส่วนต่อไปนะครับผมอ่าตัวของ Yuru Camp อะ สิ่งหนึ่งถ้าเรามาพูดถึงตัวของเนื้อเรื่องอะไรตามมาพูดกันง่ายๆครับผมเนื้อเรื่องไม่ได้มีมามีเรื่องราวของแบบว่ากลุ่มกลุ่มนึงมาชอบการตั้งแคมป์แล้วมีการเรื่องราวของตั้งแคมป์ตามสายนี้ต่างนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่ตัวของ Yuru Camp นำเสนอก็คือเรื่องราวของการพัฒนาการตัวละครหรือการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครเช่น เรื่องราวจิ้นจิ้นถ้าใครเป็นสายจิ้นก็ได้เดจิโกะกับตัวของลินใช่ไหมซึ่งเราจะเห็นในมุมมองของตอนแรกคือตัวของลินอ่ะเป็นคนที่ชอบการตั้งแคมป์คนเดียวและแบบว่าการไปเสพคนอื่นว่าเรื่องราวของลินนั้นเป็นเรื่องราวที่แบบว่าตัวเองอ่ะอยากการตั้งแคมป์เพราะว่าตัวเองไม่อยากมายุ่งกับใครหรือตัวเองแบบว่าไม่อยากมาเสียเวลาหรือแบบว่าไม่ไว้ใจเพื่อนหรือแบบว่าการอยู่ร่วมกันอาจจะไม่สนุกอะไรได้ซึ่งตัวของลินอะไรต่างซึ่งตัวของลินก็มาเจอตัวของเดจิโกะแล้วได้เห็นว่าตัวของเดจิโกะเป็นตัวละครที่แบบว่า โอ้โหร่าเริงสดใสเป็นตัวละครโลกสวยแต่ว่ามันเป็นตัวละครที่ทำให้ลินนะมีการพัฒนาการตัวละครเลยแบบว่ามีการแบบว่าอยากแบบว่าอยากรู้ว่าหรือตัวของจิยากิหรือตัวของอาอีแบบว่ามีเรื่องราวที่แบบว่าตัวของลินเนี่ยสามารถแบบว่ามันตั้งแข่งร่วมกันซึ่งเป็นนำเสนอตอนจบคือเรื่องราวของความมิตรภาพเรื่องราวอะไรต่างที่เรียกว่านำเสนอออกมาได้โอเคจริงๆนะครับผมอันนี้ต้องพูดกันตรงว่านำเสนอได้ดีจริงนะครับแล้วก็เรื่องอะไรต่างอันนี้ต้องพูดชื่นชมเรื่องของความเป็น slice of life เรื่อยเปื่อยต้องพูดตรงว่าเรื่องนี้มันเรื่อยเปื่อยจริงเรื่องนี้ให้เราพูดกันง่ายๆคือความเรื่อยเปื่อยของมันคือการเสพบรรยากาศเรื่องนี้ซึ่งการเสพบรรยากาศเรื่องนี้มันทำให้เรารู้ว่าเอ้ยตัวละครไปสถานที่นี้เจอกับอะไรวะตัวละครไปเจอสถานที่นี้ไปเจออะไรวะซึ่งอันนี้ก็ต้องชื่นชมเรื่องของการกำกับเนื้อเรื่องหรือการกำกับการกำกับโทนอะไรต่างๆที่เรียกว่ากำกับได้ดีน่าสนใจซึ่งอันนี้ผมก็ต้องชื่นชมเรื่องราวของความ comedy ด้วยว่าในความคิดของผมคือ Yuru Camp เป็นซีรีส์ที่แนว slice of life ไม่ได้น่าเบื่อครับอันนี้พูดตรงว่าการกำกับความเป็น comedy เรื่องนี้ทำได้โอเคไม่ได้เป็นมุกที่ดีหรือไม่ได้มุกที่แย่นะแต่ว่าเป็นมุกที่เราอมยิ้มแล้วเราแบบว่าสามารถแบบไม่ได้เหมือนแล้วสามารถแบบอมยิ้มแล้วสามารถเสพในโอกาสความเป็น slice of life ที่เรียกว่าตัวละครมาตั้งแคมป์หรือตัวละครมาทำอะไรน่ารักกันนำเสนอแบบความน่ารักน่ารักอะไรต่างหรือเสนอความตลกอะเรียกได้ว่านำเสนอได้น่าสนใจในมุมมองของผมครับแต่ถ้าไม่พูดถึงข้อเสียต่างคือข้อเสียตรงนี้มันไม่ค่อยมีอะไรมากก็แหละก็ง่ายๆนะผมมันไม่ค่อยมีอะไรมากมันแค่เรื่อยเปื่อยที่แบบว่ามาดูมาดูตัวละครมาตั้งแคมป์หรือตัวละครอะไรต่างก็แค่นั้นจริงๆครับผมแต่ถามว่าความน่าสนใจของแนว slice of life comedy คือเรามาดูเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่มีความเป็น slice of life comedy ที่น่าสนใจมากการตบมุกที่ไม่ดีไม่แย่มากแต่เรื่องราวของการตบมุกทำให้เรารู้สึกอมยิ้มแล้วก็ความเป็น slice of life ตรงนี้เรื่อยเปื่อยที่ทำให้น่าเบื่อและสามารถดูข้ามเวลาได้ดูตอนนอนก็ดูได้แต่ผมไม่แนะนำจริงว่าดูตอนนอนทำให้คุณหิวเพราะเรื่องนี้มีฉาก เฮ้ยไม่อยากหิวหิวมากเนี่ยคือพูดตอนนี้ผมยังหิวเลยคือแบบฮะอะไรเนี่ยโอ้ยหิวชิบหายกันนะผมก็ตามนั้นแหละคือให้เราสรุปด้านของ story แบบง่ายๆครับผมใน Yuru Camp ไม่มีเนื้อเรื่องอะไรที่มันแบบว่าเนื้อเรื่องของมันมากมีแค่เรื่องราวความเรื่อยเปื่อยการใช้ชีวิตการตั้งแคมป์ที่เรียกได้ว่าสิ่งหนึ่งที่มาทดแทนความเป็นด้านของ story ของนิรันดร์ Yuru Camp คือเรื่องราวการตั้งแคมป์หรือเรื่องราวการพัฒนาการละครหรือเรื่องราวการสร้างมิตรภาพหรืออะไรบางอย่างที่เราได้เห็นว่าเรื่องราวของ Yuru Camp ความเป็น slice comedy เรื่องนี้ไม่ได้ธรรมดาอย่างที่คุณคิดนะครับผมก็เรียกกันง่ายๆว่าเป็นซีรีส์แนวที่เรียกได้ว่านำเสนอแนวสบายๆแนวแนวได้เปื่อยแต่จริงๆทำให้การแนวตลกที่เรียกว่านำเสนอออกมาได้ดีมากๆเรื่องหนึ่งนะครับผมโอเคก็จบด้านของ story ครับผมโอเคครับผมเข้าสู่ด้านของ character เรื่องนี้ครับผม character หลักจริงๆจะมีด้วยกันทั้งหมดห้าตัวละครแล้วผมก็คือตัวของนาเดชิโกะก็เป็นตัวละครเหมือนจะพูเด็กแล้วเลิงแล้วเลิงก็สดใสสดใสน่ารักนะครับผมตัวละครหนึ่งตัวละครหนึ่งก็คือตัวละครลินตัวอีกตัวละครหนึ่งก็คือตัวตัวละครที่มีชื่อว่าจิอากินะผมขออภัยมันรัวนะแล้วก็ตัวของอาอีนะผมสาวเหลืองผมใหญ่สาวเหลืองใหญ่ๆนะผมแล้วตัวของเอนะสาวที่มีหมาน่ารักนะครับผมก็ตอนนั้นแหละ โอเคถ้าเราพูดถึงตัวของ character แนว slice of life อ่ะ อันนี้ต้องพูดกันตรงๆว่าแนว slice of life ที่ดีหรือแนว slice ที่โอเคอ่ะทุกตัวละครจะนำเสนอความเป็นน่าสนใจของตัวละครตัวละครเองนั่นชิชิโกะเป็นตัวละครที่แบบมีความสดใสและเริงซึ่งเป็นเมลาอยู่แล้วตัวของลินก็เป็นตัวละครเงียบๆขรึมๆแต่มีจิตใจมันมีลักษณะความคิดของตัวเองตัวของจิยากิก็เป็นสาวแว่นที่เป็นตัวละครที่มันเรียกว่า ค่อนข้างที่จะเกรียนนิดนึงตัวของคาอีก็เป็นตัวละครที่ใหญ่หรือตัวของเอนะก็เป็นตัวละครที่แบบว่ามีหมาเป็นของตัวเองและมีเรื่องราวอะไรต่างที่เรียกได้ว่าเออนำเสนอความเป็น comedy เนี่ยของ character เลยเนี่ยนำเสนอในทุกตัวละครมีความน่าสนใจเหมือนกันส่วนถ้าพูดถึงปมประเด็นตัวละครนะ slice of life ไม่ต้องจะปมประเด็นตัวละครก็ได้แต่ว่าถ้าเราพูดถึงตัวของปมประเด็น ตัวละครอะไรก็ตามนะคืออันนี้ก็ต้องพูดง่ายๆคือตัวละคร ที่ตัวละครมีปมประเด็นที่ต่างกันอย่างเช่นตัวของเนชิโกะที่มีปมประเด็นที่ว่าอยากตั้งแคมป์หรือเรื่องอะไรต่างตัวของลิงก็เป็นตัวละครที่เรียกได้ว่ามีปมประเด็นคือว่าอยากตั้งแคมป์คนเดียวเพราะว่าไม่อยากรบกวนใครหรือแบบว่าอะไรแบบนี้แต่ว่าตัวก็มีการของการพัฒนาการตัวละครหรืออะไรต่างๆเช่นแบบว่าตัวของลินก็มาอยู่กับเพื่อนๆมากขึ้นหรือตัวมีการพัฒนามาขึ้นมีการใช้ชีวิตเรื่องว่าการการเต็นท์มีลักษณะไงซึ่งอันนี้ก็ต้องชื่นชมอย่างหนึ่งคือแบบว่ามันสามารถสอนเรื่องราวการตั้งแคมป์ได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมว่าตอนนั้นแหละส่วนเรื่องของ character เสน่ห์เสน่ห์ของตัวละครใน comedy เรื่องนี้ต้องเรียกว่านำเสนอได้ดีทีเดียวนะครับผมนำเสนอได้ดีแล้วยอดเยี่ยมทุกตัวละครมีเสน่ห์ต่างกันทุกตัวละครมีเสน่ห์เท่ากันไม่มีใครเด่นไม่มีใครด้อยซึ่งแนว slice comedy ส่วนใหญ่เนี่ยทำแนวลักษณะนี้คือทุกตัวละครจะไม่มีใครเด่นทุกตัวละครจะไม่มีใครด้อยกว่ากันซึ่งก็ต้องชื่นชมเรื่องของการกำกับของ character เรื่องว่าทุกตัวละครมีเสน่ห์ต่างกันทุกตัวละครมีนิสัยลักษณะต่างกันทุกตัวละครมีเอกลักษณ์ต่างกันทุกตัวละครมี ความแบบว่าความเป็นน่ารักที่ต่างกันความเป็นตุ่มตบมุกที่ดีกัน ซึ่งก็ต้องชื่นชมเรื่องของการแบบว่าการกำกับโทนที่เรียกว่าการนำเสนอนะวันที่ดีทีเดียวนะครับผม ก็พูดกันง่ายๆนะผมแนว comedy เรื่องนี้ไม่ได้แบบว่าแนว character เรื่องนี้ขออภัยนะ character เรื่องนี้ก็ต้องพูดง่ายๆคือมันไม่ค่อยมีอะไรพูดเยอะเพราะว่าไม่มีจุดติเรื่องนี้ แต่ถ้าพูดถึงจุดติก็คือก็ตัวละครไม่มีมากเป็นตัวละครใน slice comedy ที่เรียกได้ว่าโอเค แล้วก็มีจุดเด่นจุดย่อยที่ต่างกัน แล้วก็นำเสนอความแบบว่าทุกตัวละครนำเสนอเท่าเทียมกันไม่มีใครเด่นไม่มีใครด้อยทุกตัวละครมีเอกลักษณ์หรือมีลักษณะเด่นหรือแบบว่ามีบทบาทที่เท่าเทียมกันที่เรียกว่าแนวแนว slice of life เรื่องนี้ character เรื่องนี้นำเสนอได้ดีจริงครับผมโอเคก็ จบของด้านของ character เรื่องนี้ครับโอเคครับผมเข้าสู่ด้านของ Art Animation เรื่องนี้นะครับผมคาสุโรที่ทำคือ Station นะครับผม อันนี้ก็ต้องพูดกันง่ายๆผมว่างานแอนิเมชันเรื่องนี้ ว้าว <laughs> สิ่งหนึ่งที่ผมชื่นชมเรื่องของงานแอนิเมชันเรื่องนี้ คือเรื่องราวของ background หรือเรื่องของ art style เรื่องนี้ background เรื่องของโทนเรื่องของอะไรต่างๆ สิ่งที่ผมชื่นชมมากที่สุดไม่ใช่ character design ไม่ใช่แอนิเมชันแอนิเมชันเรื่องนี้ไม่เผาอยู่แล้วเพราะว่าแนว slice of life ที่ไม่ได้เน้นแอนิเมชันอย่างนั้น สิ่งที่ผมชื่นชมเรื่องของการเอ่อพูดชื่นชมเรื่องของการแอนิเมชันคือ เรื่องราวของ background art style โคตรสวย <laughs> นี่ยังจง จริงๆ จงจงที่อะไรคือจริง ๆ นะผมว่า โคตรสวย สวยจริงถ้าคุณได้มองโฟกัสเสพการบรรยากาศเรื่องนี้ต้องเรียกว่าโคตรดี มันทำให้เรารู้สึกแบบว่าเราอยากจะไปเห็นสถานที่จริงว่าเฮ้ยสถานที่จริงอ่ะ มันเป็นอย่างนี้เหรอวะสถานที่จริงมันเป็นอย่างนี้เหรอสถานที่จริงเป็นไงกันนะเออประมาณเนี้ยคืออยากเราอยากเห็นสถานที่จริงว่าสถานที่จริงอะไรเนี่ยเป็นไงบ้าง ซึ่งก็ต้องชื่นชมทีมงานแอนิเมชันหรือทีมงานการลงสีหรือทีมงานการกำกับแอนิเมชันเรื่องของการกำกับโทน background อะไรต่างนำเสนอให้ดีและนำเสนอเข้ากับฉากของตัวละคร อันนี้ก็พูดตรงว่าผมไม่ได้ชมเรื่องราวของ Yuru Camp อะไรมาก character design ทุกตัวละคร character design มาจากเฮจิมาแฟรนไชส์นั้น character design นี้ก็จะมีความแบ๊วๆน่ารักที่เรียกว่าทรงความน่ารักได้ดีมากๆเรื่องหนึ่งแล้วผม character design ของ Yuru Camp ส่วนเรื่องของแอนิเมชันเรื่องนี้ไม่เผาอยู่แล้วนะผมงานแอนิเมชันดีนะผมแต่ว่าสิ่งที่ผมนะชื่นชมมากที่สุดของด้านของ Yuru Camp ก็ไม่ต้องพูดชื่นชมอะไรมากครับผมงาน background art เนี่ยแหละ background art art style เรื่องนี้โอ้โห งานสวย อันนี้พูดตรงว่างานสวยให้คุณไปสั่งดูฉากได้ฉาก background เรื่องของแบบฟูจิหรือฉาก background ร้านค้า หรือฉาก background แบบทิวทัศน์มุมมองบรรยากาศอ่ะ ซึ่งก็พูดตรงๆว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องของการกำกับโทนการเสพบรรยากาศได้ดีมากๆเรื่องนึงครับผมก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะสำหรับเรื่องของ back แอนิเมชันเรื่องนี้นำดีจริงๆครับผมส่วนเรื่องของที่ผมชื่นชมงานแอนิเมชันที่ดีที่สุดก็คืองาน background art และ art style เรื่องนี้ครับผมชื่นชม very good มากครับผมสุดยอดมากครับผมโอเคก็เรื่องนี้งานไม่เผาครับผมดีมากจริงครับก็จบด้านของแอนิเมชันเรื่องนี้ครับโอเคครับผมเข้าสู่ด้านของ sound ประกอบหรือชื่อซาวแท็กเรื่องนี้ครับผม sound ประกอบเรื่องนี้ให้ผมพูดถึงองค์ประกอบสามอย่างนะครับผมเรื่องราวของงานพากย์ งานพากย์ตัวละครก็โอเคเยี่ยมยอดเยี่ยมนะผมงานพากย์ตัวละครดีอยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องพูดติอะไรมาก เพลงเปิดเพลงปิดเพราะเหี้ย เพราะจัดโดยเฉพาะเพลงปิดที่ผมถ้าคุณไปฟังเพลงปิดของภาคแรกแล้วก็เพลงปิดเพลงเปิดของภาคแรกเพลงเปิดภาคเพลงปิดภาคแรกอย่างนี้เพราะจริงครับผมถ้าให้ผมพูดถึงเพลงเปิดเพลงปิดภาคสองก็โอ้โหเดี๋ยวแล้วค่อยพูดกันเดี๋ยวค่อยพูดกันส่วนเรื่องของเพลงเปิดเพลงปิดภาคแรกว่าต้องชื่นชมอะไรเยอะครับผมเพลงเปิดเพลงปิดเรื่องนี้เพราะเพลงเปิดก็ Shining Day ครับผมเพราะมากเพลงปิดก็เฮียโทนบรรยากาศสุดยอดมากครับผมผมชอบจริงๆเรื่องของสายด้านของเพลงเปิดเพลงปิดนะครับผมส่วนเรื่อง sound ประกอบครับผม sound ประกอบเรื่องนี้พูดกันง่ายๆว่าเป็น sound ประกอบที่ยอดเยี่ยม อันนี้พูดตรงว่าเป็น sound ประกอบที่เข้ากับโทนความเป็น slice of life เอาง่ายคือ sound ประกอบเรื่องนี้เข้ากับ slice of comedy เรื่องนี้ได้ดีมากโดยเฉพาะ sound ประกอบ main หลักไอ้นั่นอะจุดไฟแช็กอะ ตื้อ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 โอ้ย sound ประกอบเรื่องนี้ทำดีมาก เข้ากับโทนได้ดีบรรยากาศการกำกับโทนการบรรยากาศเพลงของมุกคอมเป็น comedy กำกับโทนอะไรต่างๆเรียกว่าทำดีมากชื่นชมมากครับผม sound ประกอบผมชอบฟัง sound ประกอบ Yuru Camp มากเพราะว่าเป็น sound ประกอบที่ดูชิลๆแล้วก็เป็น sound ประกอบที่ฟังเพลินมากอันนี้เขาพูดตรงว่าเป็นหนึ่งเป็น sound ประกอบที่ยอดเยี่ยมในปีหนึ่งในปีสองพันสิบแปดนะครับผมอันนี้ต้องชื่นชมจริงๆนะครับผมโอเคก็สรุปด้านของ sound ประกอบ original เลยครับผมดีทุกด้านส่วนเรื่องงานภาพก็ดีแล้วเพลงเปิดและปิดผมโคตรชอบส่วนเรื่อง sound ประกอบเรื่องนี้โอ้โหชอบมากครับผมว่าตามนั้นแหละโอเคก็จบด้านของ sound ประกอบ original soundtrack นะครับผมโอเคครับผมเรามาสรุปคะแนนของ Yuru Camp นะครับผม Yuru Camp เป็นแนว slice of life comedy ที่เรียกว่าทำได้ยอดเยี่ยมนะครับผมเรื่องการกำกับโทนเรื่องราวของการสร้างบรรยากาศเรื่องนี้ต้องเรียกได้ว่านำเสนอไว้ดีนะครับผมจุดหนึ่งที่ Yuru Camp นำเสนอน่าสนใจแล้วก็มีคอนเซ็ปต์เรื่องมากคือเรื่องราวของมันถึงแม้จะไม่มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมีแค่เรื่องราวของการตั้งแคมป์หรือเรื่องราวต่างๆสิ่งแต่ว่าเรื่องราวของ Yuru Camp เนี่ยบอกเรื่องว่านำเสนอให้ยอดเยี่ยมก็คือเรื่องราวของการสร้างมิตรภาพหรือเรื่องราวของการมุกมีเรื่องราวของการแบบสร้างมุกเรื่องราวของสายความเป็นสไลด์ที่เรื่อยเปื่อยไม่มีหน้าเปื่อยมีจุดที่น่าสนใจเลยอะไรต่างสิ่งหนึ่งที่เรื่องนี้ผมต้องชื่นชมอย่างหนึ่งคือเรื่องราวของการสร้างความสัมพันธ์เรื่องราวของการสร้างมิตรภาพที่ว่าเรามาดูการสร้างมิตรภาพระหว่างการตั้งแคมป์ว่าเรื่องราวของมันมีการแบบสร้างสีสันอะไรต่างที่เรียกว่านำเสนอให้ดีครับผมแต่ถามว่าข้อเสียไหมข้อเสียก็มีคือเรื่องราวตรงนี้มันไม่ค่อยมีอะไรมากถ้าใครไม่ชอบแนว slice comedy เรื่องนี้อากาศอะไรไม่ชอบเลยครับผมแต่ว่าให้ผมพูดกันง่ายๆคือใน Yuru Camp เป็นแนว slice of life comedy เรื่องนึงที่ผมพูดกันง่ายๆคือผมแนะนำให้ดูจริงๆนะครับผมมากๆเป็นเรื่องราวที่ดีมากเรื่องราวสร้างความสัมพันธ์เรื่องราวมิตรภาพการพัฒนาการตัวละครหรือเรื่องราวที่ไม่ได้มีแค่การตั้งแคมป์เดียวแต่มีเรื่องราวการสร้างความสัมพันธ์มิตรภาพหรือเรื่องราวว่าการเป็น comedy ที่นำเสนอมาได้ดีจริงๆนะครับผมโอเคก็คะแนนที่ผมจะให้ Yuru Camp แล้วผมไม่ได้เป็นคะแนนที่อวยอะไรมากแต่เป็นคะแนนที่เรียกได้ว่าเหมาะสมจริงๆก็คือผมให้ที่แปดคะแนนครับตบมือครับแปดคะแนนครับผมผมให้เพราะว่าเรื่องนี้เป็นแนว slice of life เรื่องนึงที่ผมโคตรแนะนำให้ดูจริงๆครับผมให้ผมพูดกันง่ายๆคือผมเป็นอันนี้พูดง่ายเป็นหนึ่งในอนิเมะแนว slice of life ที่ผมจะแนะนำให้คุณดูและเผยอนิเมะแนวหนึ่งในสิบ slice of life ที่ผมชอบที่สุดครับผมสิ่งหนึ่งที่ตัดไปสองคะแนนคือเรื่องราวที่แบบว่ามันไม่ค่อยมีอะไรมากเลยจริงคือมีเรื่องราวของการแบบว่า มีเรื่องราวแค่การตั้งแคมป์อะไรเฉยมันอาจจะใครจะอาจไม่ชอบก็แนะนำให้ปิดไปเลยแล้วก็แบบว่าใครจะเป็นคนที่ไม่ชอบแนว slice of life ผมก็แนะนำให้ปิดจริงแต่ว่าที่ผมให้แปดว่าเรื่องเนี้ยแนว slice of life นำเสนอออกมาได้แตกต่างจากเรื่องอื่นที่บอกว่าไม่มีแค่การตบมุกเล่นเปื่อยไปเรื่องอะไรแต่แต่ว่าเรื่องราวของ slice of life เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของการแบบสร้างมิตรภาพเรื่องราวการตั้งแคมป์ที่มีอนิเมะที่เสพบรรยากาศทำให้เราอยากไปตั้งแคมป์จริงๆหรืออยากไปจากสถานที่จริงเรื่องราวของการสร้างมิตรภาพเรื่องราวของแบบว่าตัวละครทุกตัวละครมีเสน่ห์เท่ากันเรื่องราวของความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครตัวละครที่เรียกว่านำเสนอจนไปถึงแม้เรื่องนี้จะอาจจะยังไม่ใช่อนิเมะแนว slice of life ที่อาจจะดีอะไรมากแต่ต้องยอมรับว่าเรื่องราวของ Yuru Camp ไม่ใช่มีแค่เรื่องราวของการตั้งแคมป์เฉยๆนะครับผมโอเคก็แปดเต็มสิบถ้าเหมาะสมไหมก็เหมาะสมในการทับโบนะถามว่าผมแนะนำไหมเป็นแนว slice of life comedy ที่ผมแนะนำให้คุณดูจริงๆนะครับผมโอเคก็ Yuru Camp แปดเต็มสิบครับผมโอเคก็จบไปสำหรับการรีวิวอนิเมะกับรายการดูอนิเมะบอกต่อนะครับผมก็ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วก็ขอฝากรายการในช่องผมด้วยครับผม episode ต่อไปที่เราจะมารีวิวอนิเมะนั้นก็จะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็ต้องรอดูกันนะครับผมโอเคก็ก็ดูนะว่าผมจะรีวิวเรื่องอะไรก็ภาคต่อเรื่องนี้ครับผมโอเคก็พบกันใหม่ episode หน้ากับรายการดูอนิเมะบอกต่อครับบ๊ายบายครับ